ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ LINE ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต เพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐานอุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบางต้องการความอบอุ่นกำลังใจและคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบทั้งโอและชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ ไม่ใช่นิสัยดัดจริต และไม่ใช่จุดอ่อนที่ต้องกำจัดไปจากชีวิต ตรงกันข้าม ทุกคนควรมีความอ่อนโยนต่อคนใกล้ชิดและผู้อื่น อย่าเขินอายที่จะแสดงความอ่อนโยน เพราะความอ่อนโยนเป็นยาวิเศษที่บำบัดรักษาเยียวยาใจ ฟื้นฟูชีวิตคนได้อย่างอัศจรรย์ กรุณาอย่าฟูมฟักสะสมความก้าวร้าว เพราะความก้าวร้าวคืออาวุธที่ทำร้ายคนอื่นและตัวเอง อาจารย์ขอมอบความอ่อนโยนให้กับทุกคน เปรียบดังสายน้ำลำธารเล็กๆ เย็นฉ่ำชุ่มชื่นใจ ค่อยๆ เอื่อยไหลลัดเลาะไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด ในตอนนี้ถ้าชีวิตคุณไม่มีความทุกข์ร้อนใดๆ ก็คงมองข้ามและไม่เห็นค่าลำธารสายนี้ แต่หากวันหนึ่งชีวิตคุณเผชิญความเลวร้าย ไม่มีใครเข้าใจคุณและไม่เหลือใคร ขอให้นึกถึงลำธารน้อยๆสายนี้ เสียงอาจารย์จะคอยเป็นเพื่อนคุณผู้ชมในยามขับรถหรือทำงานบ้าน งานอดิเรก หรือในช่วงก่อนนอน ก็จะมีอาจารย์เป็นเพื่อน คอยปลอบใจให้กำลังใจ เสียงอาจารย์จะกล่อมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่าคุณจะหลับในคืนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ราศีมังกร สบายดีไหมคะ ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้สามารถชมได้ทั้งเกย์และเลสเบี้ยนนะคะ ไพ่เกย์ทาโรต์ประจำเดือนพฤศจิกายนของราศีมังกรได้แก่ Man of Swords, Five of Wands, Nine of Coins, The Sun, Nine of Swords, Six of Cups, Six of Wands, Ten of Coins, Three of Coins, The Chariot and Nine of Wands. ในเดือนพฤศจิกายน ราศีมังกรบางคนมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักอย่างรุนแรงค่ะ ดูจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้นะคะ นี่คือกีฬาฮอกกี้ที่ใช้ความเร็วและปะทะกันอย่างรุนแรง สาเหตุที่ราศีมังกรทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักอย่างรุนแรง อาจเป็นเพราะ ทั้งสองคนมีทัศนคติมุมมองที่แตกต่างกันสุดขั้วค่ะ เหมือนมาจากดาวกันคนละดวง คุยกันคนละภาษา พูดจาไม่เข้าใจกัน ต่างคนต่างยึดมั่นถือมั่น ในทัศนคติมุมมองของตัวเองว่าถูกต้อง และต้องการให้อีกฝ่าย ยอมรับและปฏิบัติตาม ถ้าหากว่าไม่ยอมลงให้กัน ไม่ยอมรับและไม่ปฏิบัติตาม ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจึงมีความคิดเห็นว่า ในเมื่อว่าเราอยู่รวมกันแล้ว มีปากเสียงกันทุกวัน ไม่เคยเข้าใจกัน ฉะนั้นเราแยกกันอยู่เถอะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และไม่ฟังคำทัดทานใดๆเลยนะคะ มีเจตจำนง มีความประสงค์ ขอเว้นระยะห่างในความสัมพันธ์ค่ะ แม้ว่าอีกคนหนึ่งพยายามตื้อและยื้อความสัมพันธ์เอาไว้ ส่วนอีกฝ่ายก็เข้าใจนะว่าไม่ต้องการร้างลาเลิกลา แต่ทนไม่ได้ที่จะใกล้ชิดกัน เมื่อเราอยู่ห่างๆกัน อาจจะทำให้เราให้เกียรติกันมากขึ้น ไม่ก่อกวน ไม่รังควานกัน อีกฝ่ายหนึ่งก็มีทัศนคติมุมมองแบบนี้นะคะ จึงขอเว้นระยะห่างในความสัมพันธ์ เมื่อความสัมพันธ์เว้นระยะห่างแล้ว ก็ทำให้มีความรู้สึกว่าทุกข์ทรมานใจมากค่ะ ฟุ้งซ่าน ก็กลัวว่าความรักจะล่มสลาย กลัวว่าเขาจะเตลิดเปิดเปิงไปค่ะ กลัวว่าเขาจะไม่กลับมาแล้ว ก็เลยทำให้สับสนกังวลใจ ฟุ้งซ่าน นอนไม่หลับแล้วก็เครียดมากๆค่ะ ในบางครั้งก็รู้สึกตัว ก็พยายามเอาธรรมะเข้าข่มค่ะ เพราะมองไปถึงต้นเหตุของปัญหา นั่นก็คือการทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรง อันเกิดมาจากมีอุปนิสัยใจคอที่แตกต่างกัน คุณก็รู้ดีค่ะ และยิ่งถ้าหากว่า เกิดความรักจืดจาง ยิ่งคุยกันไม่รู้เรื่องไปใหญ่ค่ะ เมื่อเราศึกษาธรรมะ เราเอาธรรมะเข้าข่ม บางครั้งเราก็สามารถทำใจได้ แต่ถ้าวันไหนแพ้ใจตัวเอง คิดถึงเขาขึ้นมา คิดถึงแทบขาดใจ นั่นแหละ จะทำให้เราฟุ้งซ่าน เครียดกังวล นอนไม่หลับ และจะผ่านเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะคะ แล้วก็ทำให้คุณจะต้องต่อสู้กับปมประเด็นปัญหาที่ลึกลงไป ปมประเด็นปัญหาที่ลึกลงไปในความสัมพันธ์ก็คือ ทุกข์ใจหนักมาก เพราะคิดว่าความรักอาจล่มสลาย และทำให้เป็นโจทย์เป็นการบ้านเลยว่า ทำอย่างไรเราจะกอบกู้ความรักกลับคืนมา ทำอย่างไรจะให้เขาเห็นว่าต่อให้เรามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน เราไม่เข้าใจกัน เราคุยกันคนละภาษา แต่ขอให้เราย้อนนึกถึงจุดเริ่มต้นที่เรารักกัน มันต้องมีบางอย่างสิที่ทำให้เรารักกันได้ ถ้าหากว่าเป็นไปได้ คุณก็อยากให้คนรักหวนนึกถึงจุดเริ่มต้นที่เรารักกัน และคุณก็คาดหวังว่าเรื่องนั้นแหละที่จะดึงใจคนรักกลับมาได้ค่ะ แต่ในตอนนี้เกิดการบาดหมางใจกันอย่างรุนแรง เขาจะคิดถึงไหม ถ้าเขาจะคิดถึง เขาก็คงจะคิดถึงแต่เรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นแหละ แล้วก็ทำให้คุณทุกข์ใจหนักมากเลยค่ะ ทั้งทุกข์ใจแล้วก็เป็นภาระ เหมือนกับเป็นโจทย์สมการที่ยากแสนยาก ให้คุณจะต้องหาทางแก้ไขโจทย์นี้ให้ได้ ทำอย่างไรจะทวงถามเอาความรักที่มั่นคงกลับคืนมา อยากให้คนรักหวนนึกถึงจุดเริ่มต้นที่เราคบกัน และนึกถึงสิ่งดีๆที่เราเคยมีต่อกันค่ะ สิ่งนั้นแหละคือความมั่นคงในความรักของเรา แต่เวลานี้มันอาจจะไม่มีแล้ว สุดท้ายอยากจะปรับความเข้าใจ อยากเจอหน้า อยากปรับความเข้าใจ อยากพูดคุย อยากบอกกล่าว อะไรที่อยู่ในใจ อยากระบายออกมาให้เขาได้รู้ อะไรที่ไม่ได้พูด ก็อยากจะพูด แต่มันอาจจะสายเกินไปแล้วค่ะ เพราะว่าเวลานี้คุณเจอไพ่ที่มีความหมายว่า เว้นระยะห่างในความสัมพันธ์ แยกกันอยู่ แม้ว่าไม่เลิกก็เหมือนเลิกค่ะ เพราะเบื่อหน่ายในการทะเลาะเบาะแว้ง เบื่อหน่ายในการที่ไม่เข้าใจกันค่ะ จึงทำให้มีความรู้สึกว่าเหมือนเราไร้ค่า ในตอนนี้ก็ทุกข์ใจหนักมากเลยนะ ราศีมังกร ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว ที่จะเก็บกู้เอาความรักกลับคืนมา เมื่อเกิดความทุกข์ใจแบบนี้ ก็อยากจะหาทางเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา แต่อีกฝ่ายหนึ่งปิดโอกาส ปิดประตูไม่รับแขกค่ะ ก็เลยทำให้คุณดูกันอยู่ห่างๆ ห่วงกันอยู่ไกลๆ และเฝ้ารอให้เขาเปิดโอกาสให้ เดี๋ยวให้เทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวเกย์และเลสเบี้ยนราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายนว่า เรามาลุ้นกันนะคะว่าเทพคิวปิดจะแนะนำว่าอย่างไร คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ Let go of control issues ไพ่ใบนี้มีความหมายว่า คุณอย่าไปกะเกณฑ์ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเดี๋ยวราศีมังกรจะท้วงติงว่าถ้าเขาเตลิดเปิดเปิงไปล่ะคุณก็กลัวว่าหากว่าปล่อยให้เวลาเนิ่นนานผ่านไป เดี๋ยวเขาเตลิดเปิดเปิงไปเจอคนอื่นแล้วทำยังไงแต่เทพคิวปิดมองว่า ยิ่งคุณไปกวนเขายิ่งคุณไปรังควานยิ่งคุณไปตื้อไปยื้อยิ่งทำให้เกิดปัญหามากขึ้นค่ะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินั่นหมายถึงว่าเดี๋ยวอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาให้ได้วนกลับมาเจอกันก็ได้ค่ะแต่ในช่วงเวลานี้มันยังไม่ใช่จังหวะในเวลานี้คุณเอาเวลาทั้งหมดมาปรับปรุงตัวเองดีกว่าไหมคะสิ่งไหนเขาเคยตำหนิว่าคุณไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็ขอให้คุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่องความบกพร่องเรื่องแย่ๆนั้นเมื่อคุณปรับปรุงตัวเองแล้วคุณก็เอาเรื่องนี้แหละส่งข้อความไปบอกเขาว่าคุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะและเรื่องนี้อาจเป็น topic ให้คุณกับเขาได้มีเรื่องพูดคุยกันก็ได้ค่ะลองพิจารณาใคร่ครวญดูนะราศีมังกรอาจารย์จะเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะอาจารย์รู้ว่าคุณใจตุ้มๆต่อมๆเสียวสันหลังมากเลยว่าคุณจะสูญเสียเข้าไปก็ลองใช้วิธีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองดูนะคะอาจทำให้เขาหันกลับมามองคุณอีกครั้งค่ะอาจารย์จะอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจให้ราศีมังกรนะคะแล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้าธันวาคมความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรต่อไปอาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีมังกรในเดือนหน้านะคะ